Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และดิฉัน ชุติมาสุดจัญญาค่ะ ที่จะมาพบกับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เป็นประจำทุกวันเสาร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันเสาร์นี้ รายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จะขอนำเสนอ การสนทนาภาษาอังกฤษ และภาษาในประชาคมอาเซียนอย่างง่ายๆ เพื่อเตรียมความพร้อม ท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ และตามด้วยช่วงความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาเซียน และช่วงสุดท้ายจะเป็นการประชาสัมพันธ์ งานวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เข้าสู่ช่วงที่หนึ่งของรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับดิฉัน ชุติมาสุจรรยาค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการสนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ นอกจากจะเป็นวันแห่งความรักแล้ว ยังเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วยค่ะ วันเสาร์นี้เราลองมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับวันมาฆบูชากันนะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่า วันเพ็ญเดือนสาม ภาษาอังกฤษจะใช้คำศัพท์ว่า The full moon day of the third lunar month The full moon day of the third lunar month คำว่า the full moon day หมายความว่าวันเพ็ญค่ะ The third lunar month หมายความว่าเดือนสามนะคะ ดังนั้นคำคำศัพท์ที่ว่า the full moon day of the third lunar, lunar month มีความหมายตรงกับภาษาไทยว่าวันเพ็ญเดือนสามนั่นเองค่ะ คำว่าพระอรหันต์นะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำศัพท์ว่า the enlightened monk The Enlightened Monks ซึ่งมีความหมายตรงกับภาษาไทยว่าพระอรหันต์นั่นเองค่ะ และแก่นแท้ของศาสนาพุทธนะคะ คือการทำดี คำว่าการทำดีภาษาอังกฤษจะใช้คำศัพท์ว่า to do good to do good ค่ะ ละเว้นความชั่ว ภาษาอังกฤษจะใช้คำศัพท์ว่า to abstain from bad action to abstain from bad action และทำใจให้บริสุทธิ์นั้น ภาษาอังกฤษจะใช้คำศัพท์ว่า to purify the mind to purify the mind ซึ่งถ้านำมาพูดเป็นประโยคนะคะ จะสามารถจะสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะ To do good, to abstain from bad action and to purify the mind. To do good, to abstain from bad action and to purify the mind. ซึ่งมีความหมายเป็นภาษาไทยนะคะว่าทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำใจให้บริสุทธิ์ค่ะ พบกับความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ และภาษาต่างๆในประชาคมอาเซียนได้ใหม่ ในวันเสาร์สัปดาห์หน้านะคะ
Ooh, I got a body full of liquor with a cocaine kicker, and I'm feeling like I'm thirty feet tall. So lay it down, lay it down. You got your legs up in the sky with the devil in your eyes. Let me hear you say you want it all. Say it now, say it now. Look what you're doing. Look what you've done. But in this jungle you can't run. 'Cause what I got for you, I promise it's a killer. You'll be banging on my chest, bang, bang, gorilla. You and me, baby, making love like gorillas. You and me, baby, making love like gorillas. Yeah, I got a fistful of your hair, but you don't look like you're scared. You just smile and tell me, Daddy, it's yours. 'Cause you know how I like it, you's a dirty little lover. If the neighbors call the cops, call the sheriff, call the SWAT, we don't stop, we keep rocking while Knocking on our door. And you're screaming, give it to me, baby, give it to me, motherfucker. Oh, look what you're doing. Look what you've done. But in this jungle you can't run. 'Cause what I got for you, I promise it's a killer. You'll be banging on my chest, bang, bang, gorilla. You and me, baby, making love like gorillas. You and me, baby, making love like gorillas. I bet you never ever felt so good, so good. I got your body trembling like it should, it should. You'll never be the same, baby, once I'm done with you. Oh, you with me, baby, making love like gorillas. Ooh, ooh, ooh. Yeah. You and me, baby, we be fucking like gorillas. Yeah, yeah, baby, baby. Oh, yeah, yeah. You and me, baby, making love like gorillas.
ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ช่วงที่สอง ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน กับดิฉันชุติมาสุจรรยาค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคงทราบแล้วว่า อาเซียนมีชื่อเต็มว่า สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ คือประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ พม่า สิงคโปร์ และประเทศไทยนะคะ สัญลักษณ์ของอาเซียนนั้นประกอบไปด้วยรูปรวงข้าวสีเหลืองจำนวนสิบต้น บนพื้นสีแดงล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะ ภายใต้คำขวัญของอาเซียนนะคะ คือ One Vision One Identity One Community ค่ะ ซึ่งมีความหมายตรงกับภาษาไทยว่า หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคมนะคะ อาเซียนประกอบไปด้วยสามเสาหลักคือ เสาที่หนึ่ง ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน เสาที่สอง เสาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเสาที่สาม เสาประชาคมสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างเยอรมนีกับประเทศไทย เริ่มต้นขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนนะคะ หลังจากที่สยามและพ่อค้าวานิชชาวเยอรมัน มีความสัมพันธ์ทางการค้ามายาวนาน อันนำไปสู่สนธิสัญญาการค้าระหว่างสยาม และเมืองวานิชฮานเซอร์ อันประกอบด้วย ฮัมบวร์ก เบรเมน และลูเบก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง จนกระทั่ง กราฟฟิดิก ซูฮอยเลนบวก หัวหน้าคณะผู้แทนการค้าแห่งบรัสเซีย เดินทางสู่เอเชียตะวันออก ได้ลงนามในสนธิสัญญาไมตรี การค้าและการเดินเรือ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ที่กรุงเทพ พร้อมด้วยคณะราชทูต ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นการวางรากฐานความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดำรงมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ในช่วงเวลาไม่กี่ทศวรรษหลังจากการลงนามในสนธิสัญญาที่เรียกกันว่าสนธิสัญญาออยแลนด์บวก การค้าระหว่างสองประเทศเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ รวมไปถึงความร่วมมือด้านการแพทย์ วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมด้วยนะคะ และการเสด็จเยือนเยอรมนีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ยิ่งเป็นการสานไมตรีและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ ในช่วงหลายทศวรรษหลังจากนั้นชาวไทยจำนวนมากรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ต่างเดินทางไปศึกษาต่อในเยอรมนี ในขณะที่วิศวกร สถาปนิก และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ จาก ชาวเยอรมันนะคะ ได้เดินทางมายังสยามเพื่อทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาท ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการปฏิรูปประเทศไทยให้ทันสมัยตามแบบตะวันตกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ในครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ ความสัมพันธ์เยอรมันไทยกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง และยังคงยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เยอรมนีเป็นคู่ค้าจากสหภาพยุโรปที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยค่ะ ด้วยปริมาณการค้าที่ทิ้งห่างประเทศอื่นๆ บริษัทเยอรมันกว่า ห้าร้อย แห่งเปิดกิจการในประเทศไทยนะคะ โครงการความร่วมมือในสาขาเศรษฐกิจ โครงการความร่วมมือด้านการศึกษาและการวิจัย รวมทั้งโครงการวัฒนธรรมที่หลากหลายย่อมสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนี้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันกว่า หกแสน คนต่อปีนะคะ ทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในการพักร้อนยอดนิยมที่สุดแห่งหนึ่งของชาวเยอรมันค่ะ ในขณะที่ชาวไทยเกือบ ห้าหมื่น คนก็พำนักและทำงานอยู่ในเยอรมนีเช่นกันนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ถ้าจะถามว่าวัฒนธรรมเยอรมันเป็นอย่างไรนะคะ สามารถตอบได้อย่างรวดเร็วและไม่ต้องสงสัย คือภาษาเยอรมันนั่นเองค่ะ ก่อนที่ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจะเกิดขึ้นเป็นประเทศอย่างถูกต้อง วัฒนธรรมเยอรมันได้ถูกนิยามว่าคือภาษาเยอรมันที่ใช้ร่วมกัน ปัจจุบันถือเป็นหน้าที่ของสถาบันเกอเต้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แห่งทั่วโลก ในการส่งเสริมด้านภาษาเยอรมันและวัฒนธรรมเยอรมันค่ะ และสถาบันเกอเต้ในประเทศไทยนั้น ตั้งอยู่ที่ ซอยเกอเต้ สาทรหนึ่ง กรุงเทพนี้เองนะคะ นอกจากนี้ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนียังถือว่าเป็นประเทศแห่งนักกวีและนักคิดค่ะ คำนิยามนี้ยังถูกใช้ทั่วไปในปัจจุบันนี้นะคะ นักเขียนและนักปราชญ์ที่สำคัญสำคัญ เช่น โยฮันโวกังฟอร์เกอเต้ ฟรีดริชซิลเลอร์ ฮิมมานูเอลคาห์น หรือฟรีดริชนิเซอร์ ล้วนแต่เป็นชาวเยอรมันทั้งสิ้น วัฒนธรรมเยอรมันยังสามารถรวมไปถึงนักแต่งเพลงคลาสสิกอีกหลายท่านค่ะ อาทิ ลุดวิกแวนบีโธเฟน หรือโยฮันเซบาสเตียนบาค อย่างไรก็ตามสิ่งที่จำเป็นต้องเน้นย้ำคือ วัฒนธรรมในประเทศเยอรมนีไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ในปัจจุบันนี้ตลาดเพลงเยอรมันถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก และมีอิทธิพลอย่างมากในตลาดดนตรีป๊อปและดนตรีร็อกค่ะ รวมไปถึงงานแสดงหนังสือนานาชาติที่กรุงแฟรงก์เฟิร์ต หรืองานแสดงภาพยนตร์นานาชาติที่กรุงเบอร์ลินนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงงานเทศกาลนานาชาติที่สำคัญค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ สิ่งที่ดึงดูดที่สำคัญก็คือกรุงเบอร์ลิน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมป๊อป กรุงเบอร์ลิน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเยอรมนี ซึ่งนับวันจะได้รับความนิยมชมชอบจากเยาวชนทั่วโลกนะคะ รวมทั้งกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเยอรมันด้วยค่ะ กีฬาฟุตบอลมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภายหลังจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันฟุตบอลโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ นอกจากนี้สหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันยังเป็นสมาคมกีฬาที่ใหญ่ที่สุด และประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกด้วยค่ะ โดยมีสมาชิกมากกว่า หก ล้านคน จากสมาคม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สมาคมนะคะ โดยเป็นการรวมตัวกันของสมาชิก ตั้งแต่ผู้สูงอายุมือสมัครเล่น ไปจนถึงนักกีฬามืออาชีพ นอกจากกีฬาฟุตบอลแล้ว กีฬาประเภทอื่นๆ ก็ยังได้รับความนิยมเช่นกันนะคะ เช่นกีฬาแฮนด์บอล กีฬาถีบจักรยาน และกีฬาฤดูหนาวอื่นๆนะคะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกนะคะ ประกาศให้สถานที่ของเยอรมนี สามสิบ แห่งเป็นมรดกโลกค่ะ เช่น โดมแห่งเมืองอาเคน และลิเมส ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนี นอกจากนี้ ในสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อที่เป็นมรดกโลก ยังสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะในยุคต่างๆ อาทิ ศิลปะโรมัน ศิลปะโกธิก ศิลปะบาล็อก ภาพวัฒนธรรมของเยอรมนียิ่งแผ่ขยายเพิ่มขึ้น ด้วยทัศนคติเก่าๆที่ว่า ผู้มาเยือนเยอรมนีจะต้องไปเยือนปราสาทนอยชวานสไตน์ หรือโรเทนบวก of the Tauber ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งอื่นๆที่น่าสนใจด้านวัฒนธรรมของประเทศเยอรมนี ซึ่งไม่ต้องอายใครก็คือ พิพิธภัณฑ์จำนวนมากมายค่ะ ส่วนต่างๆ และหอศิลป์ วัฒนธรรมเยอรมันเป็นอะไรที่มากกว่า แค่การอ้างชื่อผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ หรือการพูดถึงแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นเท่านั้น หากแต่ วัฒนธรรมเยอรมันยังหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งทำให้ชีวิตงดงามขึ้น และมีคุณค่ามากขึ้น และเป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้สังคมดีขึ้นด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ สถานเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ประจำประเทศไทยนะคะ พบกับความรู้เกี่ยวกับนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน และประเทศในประชาคมอาเซียนได้ใหม่ ในวันเสาร์สัปดาห์หน้าค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกำลังฟังรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับดิฉัน ชุติมาสุจรรยาค่ะ ขณะนี้เป็นช่วงที่สามของรายการนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์งานวิเทศสัมพันธ์ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่หนึ่งนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ ครั้งที่ห้า ภายใต้หัวข้อ Science, Technology and Innovation for Sustainable Development The Road Toward a Green Future ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมพูลแมน คิงพาวเวอร์ กรุงเทพค่ะ การประชุมดังกล่าวจัดโดย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และมหาวิทยาลัย โอกลาโฮมาสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ โรงแรมพูลแมน คิงพาวเวอร์ กรุงเทพค่ะ โดยมีหัวข้อการประชุม เก้า หัวข้อนะคะ ได้แก่หัวข้อ Sustainability Science Environmental Issue and Assessment Green Material Science and Alternative Energy Green Product Innovation Sustainability Agriculture Development and Nutrition Green Business and Ecosystem Service Sustainability Governance and Transformation Sustainability Challenge Education for Sustainable Development ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่สองนะคะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ได้ส่งอาจารย์จำนวนสามท่าน ได้แก่อาจารย์ณนนท์แดงสังวาน อาจารย์อนุสรณ์ใจทน อาจารย์มาริกาจงจิต เพื่อเป็นวิทยากรสอนการทำสบู่และเทียน ให้แก่เยาวชนปูตาน ณ ประเทศปูตานนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามคำเชิญของสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก และพระราชินีเจตซันเปมาแห่งราชอาณาจักรปูตาน ได้เสด็จมาทรงเรียนพร้อมกับเยาวชนปูตานด้วยค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวที่สามนะคะ กองวิเทศสัมพันธ์ ร่วมกับสมาคมนักวิชาชีพไทยในอเมริกาและแคนาดา จะจัดโครงการ English Camp ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้แก่นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาของทุกคณะในมหาวิทยาลัยได้มีโอกาสปรับพื้นฐานและฝึกฝนทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ นักศึกษาที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนะคะ กรุณาติดต่อมาได้ที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ โครงการนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวสุดท้ายนะคะ สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา มีโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาไทย และอาเซียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษาไทยให้พร้อมกับการแข่งขันในตลาดแรงงานในภูมิภาคนี้ และเป็นการส่งเสริมการถ่ายโอนหน่วยกิตกลับมายังสถาบันการศึกษาไทย รวมทั้งใช้การศึกษานำไปสู่การกระชับความสัมพันธ์กับประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยนะคะ นักศึกษาที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการดังกล่าว สามารถดาวน์โหลดเอกสารการสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที อี อาร์ ดอท เอ็ม ยู เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายใต้หัวข้อ Announcement หรือติดต่อมาที่กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ภายในวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ หากว่าท่านผู้ฟังท่านใดอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับงานวิเทศสัมพันธ์ โครงการด้านต่างประเทศ การทำความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ หรือทุนการศึกษาต่างๆ ขอให้ติดต่อสอบถามมาได้ที่ กองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดต่อมายังเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่งห้า ต่อ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึง หกศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ บุคลากรของกองวิเทศสัมพันธ์ทุกคน ยินดีให้บริการข้อมูลอย่างยิ่งนะคะ หรือสนใจจะติชมรายการวิทยุรายการนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน ชุติมาสุจรรยา และรายการ Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สวัสดีค่ะ
Go Inter ไปกับกองวิเทศสัมพันธ์
This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my A D D, baby. This is how an angel dies. I blame it on my own supply. Blame it on my A D D, baby.